สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนเนาะ น้ำยังท่วมอยู่แต่พอดี ไปซื้อเบ็ดมากับพ่อ เดี๋ยว พาไปปักเบ็ดกันเนาะเดี๋ยวเราไปหาเขียดก่อน ไหนๆน้ำก็ท่วมแล้วช่างมันก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วกันเนาะก็หาปลาหาผักหาหญ้าไปเนาะ โอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันถ่ายบรรยากาศที่สวนตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวไปหาเขียดกับพ่อก่อนเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยววันนี้ผมพามาทัวร์สวนตอนกลางคืนกันปักเบ็ดหาปลากันดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ ฝนไม่ตกเปล่า เดี๋ยวเราไปช่วยพ่อหาเขียดกันก่อน มืดหน่อยไม่รู้เห็นปะนะ มั่งยัง ได้เขียดมั่งยัง แล้วมันจะเห็นเป็นเขียดได้ไงเนี่ยมันมืดขนาดนี้ มันจะสะท้อนแสงเหรอ ถ้าเราส่องไฟเนี่ยเราจะเห็นเป็นเขียดได้ไง ฮะ เหรอ อ๋อต้องเอาไฟฉายส่องตามันใช่ไหม ปลาผม เราจะไปปักตรงไหน
เนี่ยปักนั่น
ปักของแดงอะนะ ไหนเขียด
อืม
อ๋อ ต้องปักแน่นๆไหมเนี่ยเดี๋ยวปลามันลากลงน้ำ
อืม
ถ้าปักอย่างนี้ส่วนมากปลาอะไรกิน
ช่อน
อ๋อนี่เราต้องละน้ำใช่ไหม
ใช่
คือให้มันจมๆน้ำนิดนึง
ให้มันเล่นน้ำไงจนเดี๋ยวปลา
อ๋อคือเกี่ยวไว้มันยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
มันก็จะโดดยงแยงยงแยงนั่นนะ
อืม
ปลาช่อนเยอะอะฝั่งนี้
น่าจะหลายตัวอยู่
อ๋อ สูงไปเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยนะ
อืม เดี๋ยวมันโดดยังเดี๋ยวทอมได้ยินกัน
อืม
ลงมา
อันนี้เขียดนี่กินได้ปะ
ได้ดิ
เขียดอะไร
ก็เขียดบัวนะพวกอีสานชอบ
อืมอ๋อเนี่ย
เอาไปทอด
เดี๋ยวไม่เห็น อืม เอาลวงปะนะ
อืม เรียกเขียดบัว
ยังดีนะอยู่บ้านอย่างนี้น้ำท่วมยังหาปงหาปลาเป็นกรุงเทพเอาอะไรกินวะน้ำท่วมไง
อืม โอ้เวลาพอดักกันนะปลาจะเอาจุกมาติด10 กว่าตัว
ไอ้ปลาบึกเหรอตัวใหญ่แล้วเหรอ
ปลาบึก ตัวใหญ่
ปล่อยได้ถึงเดือนยัง
ถึงยังวะ
ไม่ถึงเดือนเลยป่ะ เหมือนเพิ่งไปเอาใช่ไหม
ก็เขาให้อาหารโอ้โหเล่งอย่างเดียวเลย
อืม
วันที่สองได้13 ตัวมั้งพอมาปล่อย
อืม
มันเป็น10 ตัวไงแต่3 ตัวมันไม่ไปก็เลย
อืม เบ็ดซื้อมาอันเท่าไหร่
4 บาท
เขียวคาง ผักบุ้งเขายอดงามงามนะ
อืม
น่ากินนะเมื่อวานยังไปซื้อมากำเลย
แล้ว
นิวอยากกินผัดผักบุ้ง มันไม่เห็นโดดเลย
เฮ้ยมันกระโดด
ค่อยมากู้ตอนเช้านะ
อืม
ยังไง
ข้างใน ไม่มีใครได้สองแล้ว
ยังดีหน่อยว่าพายุมันไม่มาจังๆแล้วไง ถ้าพายุมาจังๆนี่ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ท่วมอีกฮะ
เครียดไหมเนี่ยต้นไม้ต้นจมน้ำเนี่ย
อืม
เครียดไหม ส่วนจมเนี่ย
อืม
คนอยู่ไม่เครียดคนไม่ได้อยู่เนี่ยเครียด
อืม โอ้
แต่ไม่เครียดแล้วไม่ตายแล้วตายก็ช่างปลูกใหม่
อืม
มองเห็นปะ
แล้วก็ปลูกมา
แล้วข่ายยังลงอยู่ใช่ปะ
ลง
เช้าต้องไปกู้
อืม เจอน้องว่าไปบ้านละ
เจอ ก็อยู่ ต้องว่าเอาแมวไว้ข้างในไหมพ่อ
ข้างในไหนวะ
ในบ้านนั่นแหละ ไม่ต้องเอามาเนี่ย
อืม อืม
แต่ต้องทำไม่นี่ใหม่
อืม
ทำเหล็กดัด ครอบหน้าต่างให้มันเปิดหน้าต่างได้ไม่งั้นมันอบไง
ทำเลยครับ อืม
เอาเหล็กธรรมดาเงี้ยไม่ต้องใส่เป็นเหล็กดัดไอ้นี่ก็ได้มั้ง
อืมได้
มาเชื่อมทำกันเอง
มันไม่ให้ตัวมันออกได้ก็
ซอยเหล็กเอาเนาะ
อืม
อึ๊บ มันจะห้อยอยู่เงี้ยมันก็จะโดดน้องแนงน้องแนงฮะ โอเค โอ้
หืม
ขึ้นเนาะ
ว่าเสียง
เสื้ออ้วนรีไซเคิลนี่ มีกี่ตัวเนี่ย
สี่มั้งพ่อ
ก่อนจะมาทำสวนนี่วิ่งรับกระดาษเซเว่นเนี่ย
อืม
ก็เรียบร้อย แต่เดี๋ยวนี้เห็นเหมือนราคาดีขึ้นมั้ยเห็นคนกลับมาวิ่งอย่างนะ
ไป เออใช่ราคาดี ขึ้นมาแล้ว
แค่นี้ฮะ หอยเชอรี่มันมีสองแบบนะ
เนาะ
เขาเรียกมันจะตัวสีเหลืองอ่ะอันนั้นกินดี
เหรอ
ไก่ตัวสีดำเนี่ยกินไม่ค่อยดี
เนาะ
เหนียว
อืม
ทางอีสานวันนั้นคนในกลุ่มคนปลูกฝรั่งเขาจะเพาะขายไงทางนู้นขายราคาดีอ่ะ
อืมโอ้แต่ ราคาดีเลยเราหอยเชอรี่อะโล70-80อะ
อืม
ไม่เชื่อ
แต่เขาเอาแต่พันธุ์ที่มันเป็นสีเหลืองอ่ะ
อืม
กลางคืนนี้มีพวกมาตกปลาข้างบนเนี่ย
ไม่มี มีแต่เส้นเมนูน่ะไอ้พวกวันแรกๆที่น้ำเยอะๆพวก เราจะกินมุกก็ต้องจับเลยอ่ะไม่ต้องพูดกัน
แต่เสียงมันก็เยอะแยะไปหมด
มันหนุนมันร้องนั่นในนู้นเลย
เข้าไปในป่ามา จับเขียดห้ามพูดก่อน แล้วเวลาเจอตัวให้ไฟส่องตามมันไม่หนี ผมก็เพิ่งรู้นะ
ต้องส่องตามันให้มันสู้ไฟไงจะได้นิ่ง โอ้ถ้าไปส่งตูดมันก็ไม่ได้กินหรอกมันก็โดดหนีหมดอ่ะ
มันก็โดดหนีใช่ไหม ต้องนึกว่าต้องเอาที่จับเจ็บอะไรมาไม่งั้นมันก็โดดหนี
มือนี่นะ ยังได้เห็นตัวมันมาไฟส่องหน้ามันเลย กบก็เหมือนกันล่ะ กบเขียดเนี่ยเจอแล้วไฟส่องหน้าส่องตามันละ
ผมก็ปักไปได้กี่คันนะพ่อ ห้
สี่ป่ะ
าไม่ใช่เหรอนับอยู่เงี้ย
ห้า
ห้าคันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามากู้เนาะเดี๋ยวพาไปดูกันแล้วก็มีลงข่ายไปด้วยลงในที่ตัวเองนั่นแหละ ก็กินปลาเจ้าของนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะตอนเช้าเดี๋ยวพาไปเก็บข่ายกันอีกทีโอเคครับ ไปกู้ปลากัน เมื่อคืนไม่ติดสักคันเลยเหรอให้นั่นอ่ะ มันลากเบ็ดไปด้วยใช่ปะ
คันนึงมันหายไปอ่ะ หมอนตายสองตัวหมดเน่า
ลงข่ายหน้าบ้านไว้ กู้กัน เมื่อวานพ่อไม่ได้กู้มั้งปลาติดจนตายเน่า
โอ้
เน่านะมั้ง อ๋ออันนี้เพิ่งติด ส่วนมากมีแต่ปลาหมอพอยกสูงน้ำอยู่ที่ตีนเต็มเลย มันติดที่ตีนนะเมื่อกี้ต้องมายกทิ้งแล้ว
มีเหรอ ไม่มีตรงมันไม่มีครับ ขาดเยอะ
เอาฝนลงอีก
ไอ้ฝนลง
เดี๋ยวกูนี่เสร็จเราไปย้ายเครื่อง พอแล้วอย่าเพิ่งตกเลย
เลิกมันดีแล้วครับ
ดีไม่เอาโดนขึ้นเมื่อกี้ว่าจะขึ้นมั้ง เมื่อกี้ต้องยกเห็นเต็มเลยนะ
ไอ้คุกติดด้วยดิเพราะปกติ
ผมปกติตัวใหญ่ ตายแม่งคก
ปลาพันธุ์ใหม่ อืดเลย
แล้วมาติดได้ไงมันลอยนะโอ๊ยติดหลายตัวด้วยนี่หว่า มันครบหรือกบ
คุก
ปลากระดี่ตัวใหญ่มันเนี่ย ใช่กระดี่ไหมเนี่ย เริ่มเห็นต้นแล้ว น่าจะยังพอรอดในวันนี้กู้ เอาน้ำให้หมดขนาดน้ำท่วมนะ ยังสวยเลย โอ้แต่มดมันไม่มีที่อยู่เนาะมันก็ขึ้นมาอยู่นะ มดขึ้นเต็ม
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายเว้ย
ไม่ตายก็ปล่อยมันคุก ปลากระดี่ตัวใหญ่แท้นะ แกะไม่เป็นหรอกพ่อ นี่ตัว
มันจะตายอืดอย่างนี้ อันนี้ติดลึกจัด
ส่วนเรามันไม่ได้ใช้เคมี แมลงก็พอมีนะพวกนี้มันก็เลยมาอยู่นี่ ไม่เอาขึ้นน้ำมันเน่า
ก็ดี
มีตัดฝรั่งอย่างนี้หน่อย ตรงนี้มี
ไม่มาตาย
ครับตอนแรกท่วม เกินพื้นพองป่ะพ่ออย่างเงี้ย พื้นพองไหมพื้นบ้านปู่
แต่ประตูกูนี่หมดเลย
เมื่อคืนปักเบ็ดไว้เนาะ มันก็ลากเบ็ดไปกิน2 คันพอไปกู้มาแล้วผมไปไม่ทัน ก็ไม่ได้กินครับแล้วก็มีพามาดูที่ลงข่ายไว้วันแรกๆก็เยอะเพราะว่าน้ำเยอะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มลงแล้วก็เลยมีแต่ปลาหมอกับปลากระดี่นะ โอเคครับก็ระหว่างน้ำท่วมเนาะก็ เป็นกิจกรรมคลายเครียด คือ อย่างน้อยๆเนาะที่คนที่อยู่บ้านนอกเนี้ย น้ำท่วมทิ้งเขาก็ยังจับปลาหากินได้เนาะลองคิดดูว่า ถ้าเป็นในเมืองอะเนาะน้ำท่วมเงี้ยโห หมดเลยนะ ไม่รู้จะทำไง โอเคครับ ก็พามาดูเนาะ มัน ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ สูบออกเอา ก็สู้ๆฝรั่งก็ยังไม่เหลืองนะ ก็ยังเขียวอยู่ ก็ยังพอได้อยู่ เดี๋ยววันนี้จะกู้ เอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดเนาะเดี๋ยวจะย้ายปั๊มน้ำด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันต่อตรงนู้นเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูหาปลาหาหอยเชอรี่เต็มสวนเลย ครับผมก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวไปหาอะไรถ่ายมาให้ดู โอเคไปแล้วครับ